สวัสดีค่ะ ดีใจที่ดินแกลงนะคะ วันนี้จะขอพาชมที่ดินใกล้ทะเลรัศมี 3 km ค่ะ เริ่มจากตรงนี้เลยนะคะ หน้ากว้างมากๆค่ะ 230 เมตรค่ะ ลักษณะพื้นที่จะเป็นสระน้ำนะคะ 70-80% ค่ะ ก็จะเหมาะกับการทำร้านอาหารริมน้ำ Fishing ตกปลาพักผ่อนในวันหยุด หรือเป็นสนามแข่ง Jetski ก็ได้ค่ะ เนื้อที่ 9 ไร่ 2 งาน 62 ตารางวา
ในราคาไร่ละ 1,500,000 บาท
แปลงนี้สามารถแบ่งได้นะคะ พิกัด อยู่ตำบลเนินฆ้อ อำเภอแกลง จังหวัดระยอง ใกล้ทะเลเพียง 3 km ใกล้ถนนเฉลิมบูรพาชลทิตเพียง 2 km ซึ่งเป็นถนนการท่องเที่ยวเลียบชายฝั่งทะเลภาคตะวันออก และยังใกล้สถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมาย เช่น สะพานรักแสม ทุ่งโปรงทอง เรือรบหลวงประแส และนี่ก็เป็นรูปร่างของแปลงที่ดินค่ะ สนใจเข้าชมแปลง โทร 095-790-3115 ดีใจที่ดินแกลงยินดีพาชมค่ะ